อู้พี่น้องเจออีกแล้ว ปาด พุ่นครับดงเลยพี่นะ ดงมันเลยพี่น้องบัดนี้พุ่นพุ่น เห็ดหนังไก่เห็ดหนังไก่ ปื๊ด ดอกกำลังงามเลยครับอู้นี่ก็แม่น ปื๊ดพี่น้องหมานแล้วหมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว พี่ครับ มีลูกมันพร้อมพี่ ติดกันเลย อีกดอกหนึ่งปื๊ด ถอนเอาเลย มันติดกันพี่น้อง จังสิไปต้มน้ำห้อนลวก ขูดขนมันออกดีๆนี่ ผัดใส่น้ำมันหอยลองเบิง คือสิแซ่บซั่นเด้สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ก็ วันหยุดครับพี่น้องวันอาทิตย์เข้าป่าหาเห็ดครับผม ป่ามื้อนี้ก็เป็นป่าหม่องเก่าแล้วครับหม่องที่เคยมาหาพี่น้องเทิงๆนี่ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องสิมีอีกบ่ ยังสิพ่อเหลือบ่พี่น้องไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับผม ขึ้นมาก็เห็นโลดพี่น้องเอ้ย เห็ดเพิงครับนี่ พี่เด้อครับ พอแล้วพี่น้องดอกหนึง อู้นี่ดอกน้อยๆกำลังขึ้น อันนี้เอาไว้ก่อนให้มันใหญ่ พออีกแล้วพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นเห็ดหนังไก่ครับพี่น้องนี่ พี่เด้อครับ ดอกบักใหญ่เลย นี่ครับเอากระมังมาใส่เลยมื้อนี้พี่ ได้สี่ห้าดอกแล้ว คุณอีกดอกหนึงพี่น้อง เห็ดหนังไก่ ว่ามันสิบ่ย่างให้เก็บย่างอยู่ตัวละ นี่ครับ เห็ดหนังไก่ เอาไปพัดเนาะพี่น้องเนาะเอากระมังมาใส่เลยพี่น้องมื้อนี้ ไปเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งน้ำกันอีกเทิงพุ่นละครับ พออีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ ดอกน้อยๆก็เอาไปโหลดเนาะครับเนาะ เห็ดหนังไก่ครับ นี่ก็แม่น พี่ครับ พี่เด้อพี่น้อง นี่น้อยนี่น่าสิพัดแซ่บ นี่กำลังเป็นดอกตุมุติมิอยู่ครับนี่ เห็ดหนังไก่น้อยกำลังเกิด อู้พี่ก็แม่น นี่ครับผม พอได้อยู่ได้กินนี่ละมั้งมื้อนี้ โอ้ นี่ก็แม่น ดอกน้อยๆนะเอาไปเลย เป็นล่างผัดน้ำมันหอย คือสิแซ่บซะเด้นี่ครับ ใช่ล่ะพี่น้อง พี่ครับ เอากะละมังมาใส่เอาเลยมื้อนี้ ไปพี่น้อง เดี๋ยวจะพาย่างขึ้นไปเบิ่งเทิงพุ้นอีกครับ สิมีหลายบ่มื้อนี้ ทางเทิงพุ้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับผม อุ้ย พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ดหนังไก่ครับ โอ้ บ่ได้เอามีดมาพี่น้อง ขาดแล้วพุ้น เห็ดหนังไก่ กะแม่นเด้อครับนี่ นี่ครับผม เห็ดหนังไก่ โอ้ นี่กะแม่น โอ้ เขาอยู่เลิกแท้ พี่ครับ สิบ่หมานอยู่บ่พี่น้องเอ้ย นี่ ได้ก็พอสิได้กินละ อู้ ทั้งพี้กะแม่นพี่น้อง พี้เด้อครับ เก็บก่อนบัดนี้ ปาด พี่น้องเบิ่งครับ เห็ดหนังไก่ อีกสามดอก โอ้ พี้ครับ ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้อง พี้เด้อ อีกดอกหนึ่งครับผม เอ้ย บ่ได้เอามีดมาพี่น้องเอ้ย เอามือนี่ล่ะ เขาไปปาดเอาอยู่บ้านก็ได้ พี้ครับผม เห็ดหนังไก่ หมานแล้วพี่น้อง หมานแล้ว พี้ครับ เอากะละมังมาใส่เลยมื้อนี้ หมานแล้ว หมานแล้ว เดี๋ยวรอเบิ่งอีกก่อน หานพ้ออีกครับ อู้ พี่น้องเจออีกแล้ว ปาด พุ้นครับ ดงเลยพี่นะ ดงมันเลยพี่น้อง บัดนี้พุ้น พุ้น เห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่ ปื๊ด ดอกกำลังงามๆเลยครับนี่ มีไม้เลย พี้ครับ พี่น้อง เอาไปผัด เพิ่นว่าเอาไปผัดแซ่บว่าซั่น หนุ่มอีสานก็เลยสิเอาไปลองผัดกินเบิ่ง นี่แซ่บบ่ ดอกน้อยๆก็เอาโลด นี่ นี่ครับผม ปาด ว่าแม่นสิบ่หมาน มาพ้อฝูงนี่ล่ะพี่น้อง พี้ อีกดอกหนึ่งบักใหญ่เลยนี่ โอ้ ขาดบ่ โอ้ เพิ่นติดกันสองดอกพี่น้อง ติดกันสองดอกนี่เด้อครับ เห็ดหนังไก่ โอ้นี่ก็แม่น ปื๊ดพี่น้องหมานแล้วหมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว พี่ครับ มีลูกมันพร้อมพี่ ติดกันเลย อีกดอกหนึ่งปื๊ด ถอนเอาเลย มันติดกันพี่น้อง จังสิไปต้มน้ำร้อนลวก ขูดขนมันออกดีๆนี่ ผัดใส่น้ำมันหอยลองเบิ่ง คือสิแซ่บซั่นเด้ นี่วะ โอ้นี่ดอกหนึงพี่น้องนี่ดอกหนึง พี่ โอ้ยังไต่ เอาได้อยู่ พอได้พอได้นี่ พอได้เอามีดมาพี่น้องเอ้ย โอ้พี่ดอกหนึง มาเนี่ยโอ้สองดอก นี่ครับ สองดอก ใบไม้เห็นปกไว้นี่ พี่น้อง อีกดอกหนึงครับ มาแล้วมื้อนี้ ได้เห็ดหนังไก่พี่น้องเอ้ยพี่ มาแล้วครับมาแล้วมื้อนี้ พี่เด้อพี่น้อง พี่ครับ พอได้กินแล้วมื้อนี้ เครื่องกะละมังแล้วครับ เดี๋ยวเลาะเบิ่งอีกก่อน เอ้ยพออีกแล้วพี่น้อง ใส่ใส่ พี่ครับอู้ดอกนี้เลยพี่น้อง พี่ พี่ พี่เด้อครับ มาแล้วมื้อนี้มาแล้ว พี่น้องเอ้ยเห็ดหนังไก่ ดอกบักไงเลยครับ ปาด พอได้กินแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยพี่ เครื่องกะละมังแล้วครับมื้อนี้พี่น้องหมานแล้วหมานแล้วได้เห็ดหนังไก่ ผสมกับเห็ดเผิงน้อยๆนี่พี่น้องเห็ดเผิงก็พอได้อยู่ครับนี่ พอได้กินแล้วล่ะนี่ เครื่องแล้ว พี่ครับ เป็นเห็ดเผิงครับนี่ ส่วนมากสิเป็นเห็ดหนังไก่เด้อพี่น้องเด้อพูดนะ ปื๊ดหมานแล้วพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับปลาเป็นปลาหมองเก่าแล้วครับที่เคยมาหาตะกี้ครับนี่ อู้หมานแล้วมื้อนี้พี่น้องหมานแล้ว พอได้อยู่ได้กินแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิเลาะเบิ่งอีกจะข้าวพี่น้อง หมานอีกแล้วพี่น้อง จักดอกสองดอกครับผมพี่ พี่ครับ หญ้ามันสิปิดไว้พี่น้อง หมาน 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 มื้อนี้หมาน เห็ดหนังไก่คือเก่าครับนี่ หมานอีกแล้ว พี่อีกดอกหนึ่ง พี่เด้อครับ เดี๋ยวจกออกก่อน เอ้ย หมานแล้วพี่น้อง พี่ครับผม กลับไปจังสิไปต้มน้ำล้างดีๆ ผัดกินมื้อแลงครับ พอได้กินพี่น้องมื้อนี้ พี่เด้อพี่น้องมื้อนี้ครับผม ก็ถือว่าหมานอยู่ ถือว่าโอเคอยู่ครับมื้อนี้ มันหมานครับผมมื้อนี้ อู้ หมานแล้ว พอได้กินแล้วพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องมื้อนี้ครับผม บ่ขี้ร้ายเด้อครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับมื้อนี้พี่น้อง คลิปนี้ก็แม่นสิได้ฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง พี่ครับ เห็ดได้มื้อนี้เนาะครับเนาะ พอได้กินครับพี่น้อง พี่ เป็นเห็ดหนังไก่ครับ พอได้อยู่ได้กินมื้อนี้ มื้อนี้แม่นสิได้ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปเมือบ้านแล้วครับบัดนี้ ได้แกงแล้วครับผม กลับเอาไปผัดพี่น้อง ลองเบิ่งมันสิแซ่บบ่ เมือบ้านแล้วครับผม พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม